สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุขคนจ้า
วันนี้เอามานั่ง
คลิปนี้กะมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้อง
บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกเด้อ
บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกจ้า ขอบคุณไอเพชรแล้วก็
สาวมน
เอื้อยมนเด้อคนงามหลายๆที่ฝากเงินมาซอยน้อง
<laughs>
ซื้อกระเบื้อง
กระเบื้อง
กระเบื้องปูเฮือน เพิ่นกะซอยอันให้เพิ่นให้ไปซื้ออยู่ดอกแต่ว่าตอนนี้ฝนตกก็ยังบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยฝนตก
ฝนแห้ง
น่าจะเป็นอันมื้ออื่นพุ่นละ เอากะเพิ่นผากมาห้าหมื่นบาท อ้นก็บ่เชิงสิเอาของเพิ่นลาล่าดอกพี่น้องแต่ว่าอันในเชิงที่ว่า
แล้วเฮือนหาใช้
แล้วเฮือนแล้วซ่านก่อนเลย จังสิทยอยหาใส่เด้อเอื้อยเด้อขอบคุณหลายๆที่แก้ไขให้ด้านตัวนี้ก่อนแต่ก็บ่ฮู้เทื่อเด้อว่ามันสิแล้วเสร็จสัดอย่างที่เอื้อยคาดไว้ว่าห้าหมื่นนี่สิแล้วบ่ก็ ยังบ่ฮู้เพราะว่ามันยังหลายอย่างอยู่เด้อจ้า มันเนาะ
ยังบ่ทันครบเนาะแม่น
ยังเพดานเฮาก็ยังประตูประต่างก็ยังบ่ได้ใส่เลย พื้น ดินก็ยังบ่ได้เอาใส่ เฉพาะกระเบื้อง
ดินยังมีฝนตกอยู่
ไปไล่เบิ่งแล้วเฉพาะอันกระเบื้องปูปูทางทางในเฮือนแล้วก็เฮือนครัวแล้วก็หน้าบ้าน ตกอยู่สามหมื่นปลายแล้ว ตกอยู่สามหมื่นกว่าแล้วเนาะบางทีเฮาไปถามแล้วก็
แม่น
เพราะว่ากระเบื้องแผ่นใหญ่ๆที่ถามหากับกล่องหนึ่งก็ห้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง กล่องหนึ่ง
มันเป็นของงานไทยของดีเลยแหละ
ของไทยนำเข้าจากประเทศไทยเด้อจ้าเด้อแล้วก็ มันมีอยู่สี่แผ่นเนาะกล่องหนึ่งเนาะนะสาว
แม่นมีสี่แผ่น
มันแผ่นอันเดียวกันกับอันของน้าสาวปูเฮือนนี่แหละพี่น้อง
หน้าหกสิบ
หนาหนาหกสิบกล่องหนึ่งก็เม็ด
หน้าหกสิบ
เศร้า
เม็ดหนึ่ง เม็ดเช้าบ่
เศร้า เศร้าเลย เพิ่นว่าสิเริ่มมันเฮ็ดมื้อใดก็ยังเฮายังรอขี้ดินอยู่ฝนก็ยังตก ยัง อันนั้นเพิ่นบอกให้ไปซื้อมาไว้โลด ซื้อมาไว้โลดเครื่องสิจะเฮ็ดน่ะ
ฝนตกแห้งมื้อนี้ยังบ่ได้ไปหรอก
อืมฝนตกแห้งก็ยังบ่ได้ไป
หาก็เช้ามื้อใดนี่
สร้างเพิ่นสิเร่งเฮ็ดเพดานก่อน อ้นก็บ่ได้เชิงว่าสิอันนั้นเขียวสร้างดอกเพราะว่า <laughs> เงินเฮาก็บ่ได้เขียวปานใดก็เลยว่า
ย่านเงินบ่ทันเนาะ
สร้างเคยจะอันค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้ว่าอย่าไปเร่งเถาะเพราะว่า
งานโบกได้เขาเร่งงานโบกไปซื้อเขาเร่งให้มันแล้วงานโบกเด้
เฮาเออ เรื่องงานโบกซื่อๆเนาะ
เพราะว่าแห่กับทรายหันเฮาก็มี มันก็ราคาบ่ปานใด
สร้างเพิ่นก็ยังโบก งานโบกอะ แล้วบ่มื้อนี้เหรอน้าบ่าวแล้วบ่ งานโบก
แล้วบ่งานโบกมื้อนี้ฮะพ่อ แล้วพี่น้อง
ว่า ซ้ำมื้อนี้เนาะ
แม่น้อยขอโทษขออภัยด้วยแม่น้อยก็เป็นไข้หวัดอยู่นะ
ฝนก็มาตกใส่พี่น้องเอ้ย อืมน้อยก็บ่สบาย
อยากสบายมันได้
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ
อยู่บ่ม่วนได้กระต้นกระโตแม่น <coughs> เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฝน
มีแต่สิไปให้อันพาพี่น้องไปเบิ่งอันอันเพิ่นติดกระเบื้องอันเฮือนอันห้องน้ำบ่พี่ห้องน้ำให้เบิ่งอีกจักเล็กจักหน่อยเด้อจ้า
แล้วแล้วบ่หากระเบื้องของน้ำนะ
ได้แล้ว ยังเนาะ สีมือสีมือนาบาวันติดกับอันสร้างเป็ดจ้า ก็ขอบคุณเอื้ออีกรอบหนึ่งเด้อจ้าทางเงินทองกะบัดแลจังสิทยอยใช้เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าเออเอา แนวใดกะแนวอะไรเสียนะ
ช่วยเหลือกันนะกันไปแล้วก็ไอ้น้องเนาะ
ทางทางผู้เอื้อยกะ แบบว่าเฮาแก้ปัญหากันซื่อๆแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เชิงว่าสิเอาของเพิ่นละล่านะพี่น้องเพราะว่าถ้าอ้นแล้ว เงินยังไปก็บ่มีค่ะแนวใส่จ่ายแล้วก็สิทยอยคอยใช้เอื้อยไป ก็บ่ได้เอาของเพิ่นละล่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> วันนี้ก็ไปเบิ่งอันอันทางเฮือนต่อเลยพี่น้อง ไปเบิ่งการติดกระเบื้องเนาะพี่น้องติดกระเบื้องของน้ำ สร้างเพิ่นก็สิโบกเป็นมือมือสุดท้ายมื้อนี้ งานโบก ส่วนเอื้อยเพิ่นก็โทรมาถามข่าวคืบหน้าตลอด นางมนต์หั้นน่ะ บ่พอแนวใดก็ บอกมาเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะ เอื้อยก็เอื้อยเพิ่นก็ให้ให้ ช่วยแก้ไขแก้ไขให้ในด้านที่ว่า เราบ่พอ เข้ามาเบิ่งในห้องน้ำ อืม มาจ้า ห้องน้ำเฮาที่เฮาได้ถ่ายไปมื้อเช้านี้แหละพี่น้อง เพิ่นก็ได้มาติดเติมอันที่เห็นเห็นอยู่นี่คืออัน เพิ่นกลับหัวคือพี่น้องว่าแหละแต่ว่าอันกะกะยามันดอกก็เป็นพ้าของน้ำซื่อๆนะพี่น้อง มีมีเท่าแต่ฟ้าเดียวหั่นแหละ แล้วก็ทางนี้ก็ นบาวันเป็นคนติด เราก็ได้กลับ ได้เบิ่งให้ละเอียดแล้ว แรกๆเพิ่นก็สิลายตาเนี่ยมันก็เลยเฮ็ดกลับหัวแหน่นะพี่น้อง กำลังติดได้ซ้ำนี้
เอาประกอบไปแล้ว ไปประกอบไป
ก็สิมีผิดพลาดในทั้งลุ่มทั้งลุ่มทั้งโซนทั้งนี้นิดหน่อย ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าดอกไม้เฮามันลายเดียวกัน <laughs> ก็สิลายๆตาเนี่ยจักหน่อย ลายอันดอกอันนั้นดอกกล้วยไม้ กล้วยไม้กับดอกจำปา กลับหัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หลายอันอยู่ก็อย่ามันดอก กลับมาทางนี้ก็สร้างเป็ดกับอันเมียเราเด้อจ้ามื้อนี้มีเมียมาคุมวะ <laughs> มื้อนี้มีภรรยามาคุม สบายดีสร้าง
สบายดี
อันนี้ก็เป็นเมียสร้างเป็ดเด้อจ้า
เที่ยงกินข้าวกัน
พักเที่ยงแล้วเนาะ ลูกสาวลูกสาวหลา ลูกสาวหลา
ไปคืนที่กาบัน มันตุ่มไปเนาะ แดดวันนี้โอกาสขึ้นแล้ว
แล้วพี่น้องฟ้ามื้อนี้ฝนตกหากะเซา ฝนก็เริ่มตก แดดมื้อเช้านี่บัดมาช่วงนี้ผัดช่วงบ่ายๆนี่ผัด ฝนตก ตอนนี้ก็ได้ อัปเดต ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง แนมทางนี้เป็นธรรมชาติเห็นป่าเลยล่ะ มีพี่น้องเม่นมาว่าเอาเครือหมกบวบออกว่า มันอันบังธรรมชาติเนาะว่าอยู่แต่พี่น้องว่าสิทางออกอยู่ ไปแล้วก่อนว่าจะเอาออก ด้านหลัง อันตรงตรงวางนี่หันอ้นที่ใส่เป็นอันอันใส่ไม้เอาคืออันเฮือนอันนบาวันนบาวันว่าเอาเอาไม้ใส่เอา ตรงนี้ เอาโครงเป็นโครงโครงเล็กแต่ว่าอันใส่เป็นไม้เอานะพี่น้อง เอาสร้างเรือคนเดียวพี่น้อง บ่ผักกินข้าวบ่สร้าง โอ้ หัวหน้าสั่งเลยว่าบ่แล้วบ่ลงว่าซั่น บ่แล้วบ่ให้ลง เดี๋ยวมันแห้งจักหน่อยก่อนเนาะ สร้างเป็ดสั่งบ่แล้วอย่าลงว่าซั่น ลงกินข้าวกินน้ำก่อนแล้ว สังกะสีกะบ่ได้หัวได้พี่น้อง กะฝนตกใส่กะหลายรอบแล้วล่ะ บ่ได้หัว ตอนช่วงอันตกแห้งๆน่ะสิหัวอยู่วางวางซื้อซื้อหม้องประตูนี่แหละแต่ว่า มันมันออกโซนไปทางนอกแล้วก็เลยว่าอย่าดอกเพราะว่าเราก็บ่ได้ใส่อันเพดานอยู่แล้ว ทางหลังนี่บ่ได้ใส่เพดานสิใส่แต่ทางในเรือนแล้วก็อย่านะ ทางผู้เอื้อยบอกว่าให้ไปซื้อกะโหลนี่มาไว้ซะก่อนว่าซั่น <laughs> ย้านเงินเบิด <laughs> เอาไว้อยู่จงไว้อยู่คุณเอื้อยเอ้ย สิซื้ออยู่ดอกเด้อจ้า จงไว้อยู่ ส่วนของสร้างส่วนของ อันนั้นส่วนของที่เราซื้อเรือนเออซื้ออันอุปกรณ์เฮ็ดเรือน เราก็ได้ แยกไว้อยู่เห็นว่าก็ได้ คุณเอื้อยมนต์เอ้ยฟังเอาแหน่เด้อ คนก็ลิ้นบัดนี้พี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นก็พักกินข้าวเที่ยงแล้วจ้า นะบ่าววันเป็นพ่อครัวจะเฮ็ดหยังดอกสู่ คนงานเพิ่นกิน
เด้อ
จ้องก่อนสบายดี
กินข้าวพัดอันแล้วกันกะเพรา กะเพราปลาเนาะปลาปลาดุก
กะเพราปลาดุกพี่น้อง
เอายับพอยับพอ
อาหารสาย
เออ
ถ่ายซื่อๆได้บ่ได้กินนำดอก
ลองชิมดู
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่คอยให้กำลังใจทางช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้า บ๊ายบาย